อ่อนดีเนาะ
งาม
อ่อนดีเนาะ มาเลาะหาเก็บผักหวานไปแกงมานี่พี่น้อง อยู่สวนนี่ล่ะ ยอดอ่อนๆเลย เบิ่งมันกำลังแตกพู้นน่ะเต็มเลย
เป็นตาแซ่บอหย่างนี้ครับ
เหลืองๆ มาเลาะสวนผักหวานพี่น้อง สิเก็บผักหวานไปแกงเนาะค่ะ โอ้ย อ่อนๆเลยล่ะ แกงผักหวาน
กำลัง กำลังเป็นตาแซ่บเลยครับ
ใส่ไข่มดแดงเนาะพ่อแจ็ค
โอ้ยก็สุดยอดเลยล่ะครับนี่ไข่มดแดงแซ่บๆเลยครับ
อ่อนดีจั่งซี้มันกำลังแตกหน้านี่ก็นี่ละผักหวานนี่ละเนาะค่ะ ของกินอาหารป่า
อันนี้ก็สิแตกขึ้นเรื่อยๆเนาะ
มันแม่นเฮาแฮ่งเก็บแฮ่งแตกออกอ่อนๆเลย
หน้าผักหวานหน้าไข่มดแดงครับมาคู่กันนี่แหละครับ
เบิ่งนั่นต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่ง
เดี๋ยวจะพา
กำลังแตกๆขึ้น
ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับนี่แตกยอดงามเลยครับ
สามต้นพอแกงแล้วนี่
ตอนนี้มีแต่ยอดเหลืองๆเลยครับ
นี่บ่เพิ่นว่าผักหวานยอดเหลือง
มาครับเด็ดเอาเด็ดเอาเป็นตะมันมือวะพี่น้อง <laughs> โอ้ต้นนี้หม้องเดียวนี่ก็พอแกงเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกใส่กระคุก่อน อันเอ็มเก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วพอแกงแล้วล่ะ นี่เบิ่ง
โอ้ย
เอาพี่น้อง
ยัด
อ่อนดีดีอ่ะอ่อนๆเลย หลายอยู่เลย มันแน่นกันในกระคุ
หลายครับนี่ยัดเลยครับ
เอ็มเอาน้ำใส่จั่งบ่เหี่ยว
ใส่น้ำจักหน่อย
นี่ค่ะ
กระแดดจักหน่อยนะครับ
เอาเดี๋ยวเอ็มสิเก็บสองต้นนี้ก่อน เก็บอีกจักหน่อยก่อน เก็บออกให้มันเป็นรุ่นเดียวกัน ยอดน้อยหลายเราก็บ่เอาเราก็ไว้ถ้าเป็นรอบหน้าไป
จั่งซี้นี่ก็เก็บได้ซุมื้อครับนี่
นี่ต้นพีเอายอดเขียวๆพี่ดอกเนาะ ม่วนมือตะล่ะ เก็บดีดีพี่น้อง
นั่นน่ะ สันสังหลางอยู่ครับ ยอด
ฟ้าวเก็บรัวๆพี่น้องบ่ปากบ่เว้าเลย มาเด้อมาเก็บผักหวานซอยเอ็มแหน่เนี่ย แต่ยอดอ่อนๆไปแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บๆเนาะ ใส่เห็ดอันนั้นก็ได้ เห็ดบดเห็ดลมแหม
เนาะใส่เห็ดบดนี่
ก็แซ่บคือกัน
เห็ดบดกับไข่มดแดงนี่เข้ากันครับหยังล่ะครับ
หน้าแล้งแบบนี้ อาหารป่า ไข่มดแดง แต่ว่ามันก็หายากอยู่เดะเนาะ
ก็หายากอยู่ครับ
ฝนบ่ตก ฝนบ่ตกบ่ค่อยไข่ มันทันได้ฮอดยามมันก็บ่รู้
นี่ล่ะเริ่มแล้วครับ ช่วงนี้ล่ะ
แต่ว่าผักหวานนี่ก็พอได้กินอยู่นะคะเก็บไปต้นนี้ก็มีแต่ยอดอ่อนๆเบิ่งอันนี้ สั้นสังหลางเนี่ยอ่อนดีคักกำลังอันนี้อยู่น้อยคักเองจ้ะบ่ทันได้เอาดอกปล่อยไว้ก่อน
หยอดกำลังหน่อยๆนะครับ
พอดีแกง
เก็บเอาเก็บเอาเลยพี่น้อง
เต็ม เต็มกำมือล่ะ เก็บบ่ทั่ว เต็มกำมือแล้ว
โอ้แต่แต่ละต้นนี่คันสิเก็บอีหลีนี่ใช้เวลาครับ
งาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนดีเนาะนี่โอ้เก็บออกให้เบิดแล้วพวกนี้ แต่ว่ามันหล่นมือเอ็มแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่กับคูไว้ก่อนเบิ่ง
เออมีแต่อ่อนๆ
อันนี้บ่ต้องเด็ดยากเลย เอาลงหม้อแกงได้เลยนะคะอ่อนพอดีว่าต้นนี้มันคือยอดน้อยแท้ เอาจักหน่อยก่อน ฮะพอแกงแล้วเหรอติ
หลายแล้วครับ
อืม ถุนอ่อนคักพร้อม กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาแล้วเดี๋ยวเอ็มเอาผักหวานออกจากอันนี้ก่อน ป้าเดี๋ยวว่ามันบ่ได้หลาย
อุ้ย งามตัวนี้ จ้ะ
จ้ะ อืม หลายเติบ <laughs> ว่ามันได้บ่หลาย
บาด ว่าสามโลสี่โลบ่นี่
แต่มันเบาเด้ นะอ่อนๆเลย เดี๋ยวสิเอาไปแพ็คใส่ถุง ไว้ก่อนมันสิเหี่ยว พู้นน่ะ
เบิ่งไกลๆพี่น้อง
งามก็งาม มันอันนี้ มันเหี่ยว เหี่ยวแดด เอาค้มน้ำให้มันซึมจักหน่อยก่อน
เอาเก็บแดดเนาะครับ
นี่ หยอดอ่อนๆ มันจะเอาไปแกง นะ นี่ละ ผลงาน ไปเก็บผักหวานอยู่หัวไฮปลายนา ผักหวานอันนี้ผักหวานปลูกไว้พี่น้อง ปะนี้มันแตกยอดหลายเอ็มก็บ่เคยไปเก็บจักเทียบ่ได้ไปเบิ่งจักเทียมีแต่ยายรำไปเก็บมาขาย บัดนี้ก็เลยหัวตาได้พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งเนาะค่ะ ก็หลายเนาะสะออน
คุณนะโอ้โห
ป๊าดเอ็มเก็บได้หลายปานนี้ติบ่แจ็ค
ได้หลายเลยอะ งามพร้อม
เดี๋ยวสิเอาไปแพ็คใส่ถุงก่อนมันทั้งลมทั้งแดดเนาะมันสิเหี่ยว แล้วก็เอาไปถักแกงมื้อแลง เอาคลิปนี้เนาะค่ะ พาพี่น้องไปเก็บผักหวาน
<laughs>
อ่อนๆเลยงามค่ะกะฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะจังพอกันใหม่คลิปหน้าได้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนะใช้ออเดย์